สวัสดีครับสบายดีครับพี่น้องครับมีดอกเป็นเพลงแฟนรายการทุกท่านครับ ผมบ่าวหนุ่ยโจจะร็อกเซเลเตครับ Lamkong Channel นะครับทีวี IP ที่พี่น้องรับชมในทั่วโลกขณะนี้นะครับบ่ว่าสิเป็นเบิงอยู่ในไทยก็ดีอยู่ลาวก็ดีครับหรือสิเป็นทางอเมริกาแคนาดาครับพี่น้องทั่วโลกครับหลายๆช่องทางนะครับทางบล็อกรูกุก็ดีหรือสิเป็นทาง www.lamkhongcs.com พร้อมกับแอปพลิเคชันพี่น้องลำโขงทีวี มื้อนี้ผมอยู่นะครับงานพิธีบวงสรวงหอเจ้าเมือง ยโสธรนะครับหรือว่าหอมเหศักดิ์นะครับซึ่งผมก็อยู่กับ ลูกหลานของเจ้าเมืองยโสธรเฮานะครับเครือข่ายชมรมอนุรักษ์มรดกยโสธรนะครับซึ่งนำโดยคุณแม่วาสนาภูมิแสนนะครับพร้อมกับลูกหลานทุกคนที่ สืบทอดประเพณีนี้ยาวนานมาประมาณ200กว่าปีแล้วครับซึ่งเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะครับเมื่อนี้ได้มาเก็บภาพแล้วก็ นะครับมาบุญเอาท่านมาฝากพี่น้องพร้อมนะครับ
ท่านประธานอีกครั้งหนึ่งนะฮะ จุดเทียนบายศรีสู่ขวัญนะครับ
ควรกอดมาอยู่กอดแดงใจ ควรว่าใจมาอยู่อย่าเศร้ามีลูกเต้าให้แพ้ละลาย ทางลูกยิ่งลูกชายให้เลี้ยงใหญ่ย่อยกใจกินเงืองขุนบุญเงืองบ่หน่อยเจ้าได้คอยใส่มือนิลีสมบัติมีบ่ให้มาหอดกังให้เจ้าอย่าสนปากคาม ตั้งหน้าเจ้าอย่าต้นปลาเขามอนเงาไม่อย่าได้ทอดนอนนอนมาคอนคอนเจ้าอย่าต้นปลาใหญ่เจ้ามาอยู่เรือนปืนแผ่นกระเบื้องมุงนา ให้เจ้ามาอยู่เรือนปืนแผ่นสังกะสีมุงคีมฝนตกเจ้าอย่าดุงไปหน้าฟ้าห้องเจ้าอย่าดุงไปไกลก้อนเข้าไปจึงไปกี่ไปกลัวจึงทางลูกแต่ป่ามาเงินลูกแต่สวนมาบ้าน
ครับ
ที่ขาดได้นอนอยู่มีแห้งมาเยอะขวัญเอ่
ขอบพระคุณท่านประธาน นะครับ มาเด้อคนเอ้ย
ย เพียงอาแข้งคงเป็นยอดเจ้าจึงมีกระหอกคงเป็นเขาเจ้าจึงมีมากะเล่า
ขอขอบคุณท่านพินิจบุญวัฒน์นะครับปลัดจังหวัดยโสธรให้เกียรติมาเป็นประธาน
เจ้าจึงมี มาคำบานจำกล้วยเจ้าจึงมีน้ำอ้อยย่อยคมเพื่อนเขางอเจ้าจึงมีมาสมอหวานคือดังน้ำตาลเทเจ้าจึงมีขวนเกตเก่ามาใส่กระจมคำงำลงมาเหลือหลากควรปากมาเตะฟาดของมาซอยที่ซอคนคอมาใส่ใส่ซอย
ท่านมีการประชุมนะครับต้องรีบกลับ
หัวหน้าปล่อยมาอยู่ปล่อยสุเวนขวนแขนมาถือตีแก้วมาอดแล้วให้เจ้าอยู่สวัสดีอายุยืนยาวมันพันปีเต็มเกตหอยประเทศเต่ามาน้อมตัวศีลให้เจ้าโลลาปะได้องค์เอกมาคุณ หมูนาเทียนหมูนางนอนหล่ำนางนาเพียงลังสีสมประดับยิงอาย้อนคุณกันแสกยังเขียนเอหิตุตะปิยังมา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 อายุวันโนสุขังอาลัง
การที่ทำพิธีเปิดเทียนกิ่งเทียนงา อัญเชิญเทพเทวาลงมาประทานพร
ครับขณะนี้คณะอาญาสีคณะผู้สืบเชื้อสาย อาญาสีของเมืองยโสธรกำลังทำพิธี งานพระเข้าโดยการถวายเทียนกิ่งเทียนงาอัญเชิญเทพประทับร่างนะครับเพื่อจะให้พรแก่ชาวจังหวัดยโสธร บัดนี้ได้ทำพิธีอัญเชิญเทียนเทพนะครับเพื่อรำบวงสรวงคารวะถวายงาน อาหารการกินแด่หอมเหศักดิ์เมืองยโสธรนะครับ ตอนนี้ร่างแต่ละร่าง คณะลูกหลานเชื้อสายก็จะรับการคารวะเทียนเทพนะครับเพื่อบูชาต่อองค์ เจ้าพ่อมเหศักดิ์ชาวยโสธรนะครับ เป็นการพิธีกรรมโบราณนะครับของชาวจังหวัดยโสธรในการรำงานพระเข้าหรือการถวายภัตตาหารการกินคณะลูกหลานก็จะรำถวายเทพถวายนะครับ ถ้าบางทีก็จะเกิดสิ่งอัศจรรย์ ท่านก็จะลงมาเล่นรำด้วย ไม่ว่าจะเป็นผู้สร้างเมืองยโสธรโดยเฉพาะญาพระเฒ่าหรือเจ้าคำสูผู้ก่อตั้งเมืองยโสธรองค์แรกนะครับก็จะลงมาประทับร่างลูกหลานเพื่อจะให้พรในการเริ่มเฉลิมฉลองในการบวงสรวงหอมเหศักดิ์นะครับของชาวจังหวัดยโสธรในปีนี้นะครับ
Lamkong Channel ก็มานะครับ อาจารย์ปัญญาคุณวุฒินะฮะ Lamkong Channel ก็มานะครับ อาจารย์ปัญญาคุณวุฒินะฮะ
ภาษาเหี้ยอะไรวะ อาจารย์ปัญญาพรุธ สถานีวิทยุโทรทัศน์
เปิดเลยเปิดเลย Dia kata bakada seni ada bakada.
ขณะนี้พญาวิชัยราชพิยาวงศาประทับร่างลูกหลาน ก็จะมาร่วมอวยพรอวยชัยให้แก่ชาวลูกหลานชาวจังหวัดยโสธร พญาวิชัยราชพิยาวงศาเจ้าฝ่ายหน้าผู้สร้างวัดมหาธาตุนะครับ ของจังหวัดยโสธรและเสวยเป็นเจ้าเมืองนครจำปาสักองค์ที่5ของนครจำปาสัก ที่5ของนครจำปาสัก เมื่อท่านถึงแก่พิราลัยลูกหลานได้อัญเชิญอัฐิของท่านมาประดิษฐานไว้ณ บ้านวัดมหาธาตุ